สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานเรากระซอยผมออสพลีครับครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ระหว่างซอยสมเด็จพระยาห้านี่ก็เป็นวันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่ น.ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บุปผารามได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนภายในซอยสมเด็จ พระยาห้า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บุปผาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับเบื้องต้นก็เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับซึ่งเป็นค่ายมวย แสงเพลิงก็ลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับก็จากด้านบนก็ลามลงมาถึงด้านล่างนะค่ายมวยก็เป็นค่ายมวยศิษย์ชาญสิงห์นะครับทาง นักมวยที่อยู่ในสังกัดบอกว่า ทางเจ้าของค่ายมวยเนี่ยนอนอยู่ระหว่างด้านล่างและด้านบนเนี่ยเกิดเหตุ เพลิงไหม้จากด้านบนและลุกลามมายังด้านล่างนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับเป็นเพศชายนะครับทางเจ้าหน้าที่อาสานำตัวส่งโรงพยาบาลตากสินก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปนะครับหมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากช่วงนี้ก็สวัสดีครับ